สวัสดีครับข้าวปั้นนะครับ อยู่กับผมในเกม Madness Agent นะครับ มาดูกัน เล่นกันเลยครับ นี่เป็น New Ground นะ คือผมอัดมาหลายรอบแล้ว ตายทุกรอบเลย บางทีก็เผลอไปเริ่มเกมใหม่นะครับ ไป New Game เมาส์ normal ผมจะไม่เล่นแบบอื่นหรอก เพราะว่าแค่ normal ผมก็ยังแทบจะไม่รอดเลย มานะครับ นี่กด W สองครั้งเพื่อ double jump ดูแล้ว tricky โอเค บีบซอสหก ปังปังปัง มาแล้ว โอ้ my god tricky สวัสดีครับ ไอทนไอ เอ้ย อู้ ฮึบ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 เออนี่แน่นี่แน่ ฮึฮึ ฮึบปัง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  เอ้ยจะป่าหันไปไหนเนี่ย อู้มาแล้ว ไอพวกไม่กลัวการไอพวกนี้นี่ ตายตายซะ นี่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  ช็อตกัน ปังปังปัง ปัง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  กระสุนกระสุน โอ้เอา shotgun ก่อนก็ได้นี่เนี่ย เอ้ยไม่ทันละโอ้โหเก็บไม่ทัน tricky โอ้หวัดดี <laughs> เมียวน่ารัก ปัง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  นะครับ ปัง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  นี่เนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหกระโดดไม่ทันอ่ะ
นั้นผมก็ไปทำความสะอาด
นี่ไงได้ละปืนละ ปัง ฮึบปึ๊บกระโดดดิโดดดิโดดดิ ฮึบฮึบปัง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 กระโดดสำคัญมากนะครับ ตอนเฟสที่ tricky มันทำอย่างนี้ ถ้ากระโดดพลาดทีคือเจ็บนะครับเจ็บหนักเลย ฮึบฮึบปังปังปัง
จะมาเล่นกับเรา
ปัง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 
วันที่เท่าไหร่ก็ไม่
ปังปังปัง โอ้โหเลือดเหลือ19แล้ว
ก็เลยเตรียม
ไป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  นี่แน่
เพชรก็หมด
22 โอ้ย ด่านนี้ด่านใหม่เลย เล่นไงวะ
แล้วระหว่างนั้นผม
อันนี้ยังไม่เคยเล่น <laughs> จริงไอ้โอ้โหอย่างงี้เหรอ เล่นเงี้ย เล่นเงี้ย อะไรเนี่ย
แล้วผมก็ไปเดิน
นี่ โอ้มีไฟด้วยเอ้าโอ้โหแต่ละอย่าง
ว่าพี่แอ๊กหายไปไหนแล้วผมก็
ปัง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  โอ้
รู้ว่าพี่แอ๊กคงอยู่ในตัวผม
นี่ เรียบร้อย
แล้วเราก็
ขาเพื่อนตัวเอง
ดอกไม้
เออ
ไปขโมยเตียงเพื่อนเรา
เฮ้ย หลบได้ เอ้ยโอ้โหท่าเนี้ยแหละ หลบแทบไม่ได้เลยหลบไงอะเอา
เตียง ของนิชาก็คือเตียงสีชมพูเตียงของผมก็คือเตียง
เฮ้ยเฮ้ย หนีได้ทันเฉยหนีทันเฉย
ชา
หนีทันเฉย
ผมก็เลยไปดูว่าเขาหายอะไรบ้าง แล้วสรุปเขาก็คือ
เอ๊ะฮะเฮ้ย
เขาล่องหนอยู่
ใครมาทิกกี้เหรอ เฮ้ยเกาะได้ด้วย แฮงแฮงแฮงเกาะ
อ๋อล่องหนอยู่เหรอ แล้วผมก็
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วมันก็ไม่ใช่ คนล่องหน
เอ๊ฆ่าเพื่อนไปเลยนะ
ก็คือ
ฆ่าขอ พาฆ่าเพื่อนไปเลยไป
เดินไปเดินมาก็เจอ
ไอ้
ดอกไม้สีม่วงแต่ว่าคิดว่าเอาดอกไม้สีม่วงเป็นเตียงนิชาดีกว่า
ฮึบฮึบ ตุ่ม ตุ่ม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 โอ้ย
แล้วดอกไม้สี แล้วผมก็ไปดันเจอดอกไม้
โอ้โหไอ้นี่มันก็ต่อยนี่แน่
ก็ได้
โอเคครับขอโทษครับขอโทษที่ขึ้นไปข้างบนครับ
ชุบ แล้วผมก็
โอ้โหเพลงโคตรดัง โอ้ ตอนซ้อมมันไม่เป็นแบบนี้นี่ตอนซ้อมทำไมมันผ่านแต่ทำไมตอนอัดมันไม่เคยผ่านเลย ไอ้ จะตายแล้วอ่ะเอาจะโหลตายแน่ตายแน่โดนอีก7 ทีตายอ่ะ
ไม่มีคนดันได้
ฮึบ
แล้วพวกมันพวก
ฮึบฮึบฮึบ บืดโอ้ไม่ครับขอโทษครับ
เอาหุ้ยตัวเล็ก
ฮึบฮึบ burn burning baby burn ไอ้
ก็เลย
baby burn
ผมก็เลย
ฮึบฮึบฮึบทันได้ ยิงที่นิดเดียวแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ทันด้วย ไป ฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหเกือบตายแล้ว ฮึบไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงอ่ะ ฮึบไป โดนสะเก็ดไฟ โอ้ my god ปืนหมด ฮึบฮึบฮึบ ทันทันทัน
ไปมา
เอ้ยทำไมเวลาขึ้นมันก็เตย คือเวลา
ก็ยัง
อะไรเนี่ยต่อยอะไรมาเอ้ย โอ้เหลือ2ชีวิตละ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
แล้วถ้ำนี้ก็มันเล็กมาก ผมก็ถ้ำมันลึกเข้าไปลึกเข้าไปแล้วก็ลึกเข้าไป
เฮ้ย ไปด้านนี้เหรอ
จนถึง เบดล็อก
เฮ้ยนี่ไง
เบดล็อกไม่ใช่เหรอมันเรียกว่าเบด
อ้ายตาย
ล็อกเอ้ย ผมไม่รู้
มันจะมี3ชีวิตนะ
เบดล็อก เบดล็อก เบดล็อกเบดล็อก โอ้ ผมกลายเป็นคนบ้าที่ไม่รู้จักเบดล็อกไปละ
โอ้ฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว shotgun มาไง shotgun มาไง
นายเห็นเป็นการที่ดีนี่เห็นนายที่ดีก่อน
มันยากมากอู้ โอ้พอดีเลย shotgun พอดีเลย shotgun พอดีเลยเอาไปสู้กันได้นะ
ไม่เข้าดำ
ทำไม shotgun ไม่เล็งใกล้ๆทำไม มันโอ้นี่นี่เอ้ย what the
สมมติมี
3 2ฮะอะไรอะไร เครื่องหมายคำถาม1 2 3เครื่องหมายคำถาม
ข้างบนนี้เรายังไม่เคยไปเลย
นี่นะครับ
ก็เจอ ม้าที่ผมทำไว้
มา ไปด้านนี้ไปด้านนี้ไปด้านนี้ไป นี่ โอ้ ปืนหมดทำไมปืนต้องหมดด้วย แฮงเลวตันที่ไม่เห็นเก่งเหมือนแฮงเวเล ดินพันนะแฮงเลวตันที่ไม่เหมือนแฮงเลวตันนะ
ผมก็เลยเอาแครอท
เฮ้ย เลื่อย
เอาของที่มันกิน
เอ็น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 มาดิมาดิครับ มัน เข้า ด้านไหน เข้าดิ เข้าแล้วเน่ เน่ เน่ ต่อ ออน แอนแอนแอนฮะ
ด้วย
เพลง
ฮะ นี่จะไปครับ
อ๋อเพลงเป็นไรนี่ เสียง
มีเฉาก๊วยเฉากังลัง
ไป เมื่อกี้มือใครอะเมื่อกี้เห็นเหมือนมือใครสักคนเฮ้ย ไฟทิกกี้เหรอ
อยากได้กางเกง
แล้วทำไมปืนเป็นปืนนี้เนี่ย
หน่อยตอนเช้าเข้ามาเล่น
โอ้โอ้ให้หลบไงให้หลบไงอ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ รู้วิธีหลบแล้ว มันพ่นไฟได้ด้วย โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ เอา thank you for บัง
อันใด นิชาร้องไห้ เตรียมของให้นิชา
ไอ้โยนมาอีกแล้วจับโยนอีกแล้วเป็นไรมากหรือเปล่า tricky เป็นไรมากหรือเปล่าชอบจับคนอื่นโยนนะ ช่วยช่วยช่วยอะไรวะช่วยช่วยช่วยไอ้ โอเคปังเอ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ปืนไฟอะปืนไฟอะรู้จักปืนไฟไหมเคยเห็นไหมปืนไฟอะ tricky โอ้โอ้ อู้เรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายคือ tricky มันก็จะคานอย่างนี้ เราจะปิดชีพมันดีไหม นี่ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย